วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ แดดดีด้วยนะครับ ก็ส่งงาน โซล่าปั๊มน้ำ ขนาด 36 แผ่น แผ่นละ 340 วัตต์ต่อกัน ต่ออนุกรมกัน 2 ชุดนะครับ ชุดละ 18 แผง ก็ขนาดนี้เลยครับนี่ แล้วก็ส่งด้วย ปั๊มน้ำก็คือใช้ปั๊มน้ำขนาด 10 แรงม้า 380 โวลต์ ดูด 2 นิ้วครึ่ง ซึ่งเราก็ทำการดูดเป็น 3 นิ้ว และท่อส่งของเขาจะเป็นขนาดนิ้วครึ่ง ส่งกลับขึ้นมาแล้วส่งขึ้นมาก็เป็นขยายขึ้นมาด้วยท่อตรงนี้เป็น 2 นิ้ว และขึ้นมาเป็น 3 นิ้ว บริเวณแป๊บด้านล่างนู้นนะครับ แล้วก็มาเป็น 3 นิ้ว มีเช็ควาล์วกันกลับตรงนี้ 1 ตัว ที่ปั๊มน้ำก็มีเช็ควาล์วกันกลับ 1 ตัวนะครับ แล้วก็แอร์แวร์1ชุด ตัวนี้ก็แอร์แวร์1ชุด เรามาดูที่ตู้ control กันครับ ตู้ control ก็จะอยู่แบบนี้ เราก็จะเปิด on แล้วก็ เบรกเกอร์ด้านใน ไปดูเบรกเกอร์ด้านในกัน ยกเบรกเกอร์ขึ้นทั้ง2ตัว ปั๊มน้ำก็จะทำงานอัตโนมัตินะครับ นี่ปั๊มน้ำก็เริ่ม run แล้ว จนถึง 50 เฮิรตซ์นะครับ น้ำก็จะออกมา อยู่ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ทำงานแล้ว เริ่มทำงานน้ำก็ออก ซึ่งเราจะส่งขึ้นไปด้านบนนู้นนะครับ จบงานสนอกสนใจติดต่อสอบถาม 0899129439 ทวีเฉียบแหลม